นะมาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนแบตเตอรี่แท้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่แท้กันนะครับขั้นตอนนะครับ เวลาท่านเอาแบตไปนะครับ แบตก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เนี่ยโอเคนะครับเขาก็จะแจ้งเราว่าชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนของแท้จาก Apple นะฮะแบบนี้เลยนะฮะ
กินยาหรือยัง
แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับดำเนินการต่อ
กินยังกินยัง
กันดูนะฮะสิ่งแรกที่เราต้องดูนะครับ ดูอะไรบ้างนะฮะแน่นอนดูแบตเตอรี่ครับ ดูแบตเตอรี่ ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะฮะเป็น 100% นะฮะ เป็น 100% แล้วนะครับ ดูตรงไหนอีกฮะดูตรงเกี่ยวกับนะฮะจะมีเกี่ยวกับ ทั่วไปเกี่ยวกับนะครับ ชิ้นส่วนและบริการนะครับ ก็จะต้องขึ้นเป็นของแท้แบบนี้นะฮะ จะต้องโชว์เป็นของแท้นะครับ กดเข้าไปต้องเป็นแบบนี้นะฮะต้องเป็นโชว์สถานะนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิดีโอแรกนะครับ ที่ท่านจะใช้ของแท้นะครับ สวัสดีครับ